เพื่อไทยรวมกับก้าวไกลหรือพรรคประชาชนก่อนหน้านี้รวมแล้วไม่สำเร็จเกิดรายการพลิกคว่ำพลิกหงายสวไม่เอาด้วยลงมติไม่ได้เป็นคุณพิธาก็จบข่าวไปด้วยพร้อมกับพรรคก้าวไกลถูกยุบจบไปเลยจบไปพร้อมกับเงินประมาณ100 กว่าล้านด้วย
ค่ะ
เงินของพรรคก็มี100 กว่าล้านนะ
ที่คนบริจาคเข้าไปด้วย
ใช่ใช่ก็ต้องไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
และก็กลายมาเป็นพรรคประชาชนในที่สุดทุกวันนี้
เนี่ย ทำให้ผมบอกเลยว่าใครที่กลัวพรรคประชาชนนี่นะอย่าไปกลัว
เอาทำไมอะคะ
มันไม่มีตังค์
เอาโอ้โหเขามี100 กว่าล้านนี่ไม่มีตังค์ตรงไหนคะ
เอาตอนมันพรรคประชาชนไม่มีตังค์แต่พรรคก้าวไกลมีตังค์อะโดน
หายไปด้วยเลย
ต้องส่งไปให้กองทุนอะไรของกกต.แล้ว
ค่ะ
ไม่มีตังค์ไม่กลัวทำไม
ค่ะก็อาจจะเกิดขึ้นใหม่ก็ได้ไงคะ
โอ้โหใครจะมาบริจาคเยอะแยะๆตอนนี้หรอ
ไม่แน่เพราะมันเป็นความรู้สึกของประชาชน
ไม่รู้แต่ว่าถ้าไปกลัวอะไรเนี่ยไม่มีตังค์อะผมพูดตรงๆเลยยกเว้นจะมีคนระดมเงินได้แล้วมาลงขันอะไรกัน
อย่าดูแคลน <laughs> โอเค
โอเค <laughs> ผมไม่รู้
3 พรรค
นี่พูดตามข้อเท็จจริง